สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายวิชาการบัญชีเดี่ยวและการกระทบยอด สาระการเรียนรู้ในวันนี้คือความหมายของใบแจ้งยอดเงินฝากธนาคาร ใบแจ้งยอดเงินฝากธนาคารคือแบบรายงานของธนาคารนะคะที่จัดส่งมาให้กิจการ เพื่อแสดงรายละเอียดบัญชีเงินฝากประเภทกระแสรายวันของกิจการ ว่ามียอดเงินคงเหลือจำนวนเท่าไหร่นะคะ ในระหว่างเดือนมีรายการฝากและถอนเงินจากรายการใดบ้าง โดยปกติแล้วนะคะยอดเงินคงเหลือตามใบแจ้งยอดของธนาคารจะไม่ตรงกับยอดคงเหลือในสมุดบัญชีของกิจการนะคะ อันเนื่องมาจากหลายสาเหตุนะคะ สาเหตุแรกก็คือเงินฝากระหว่างทาง เงินฝากระหว่างทางคือเงินสดหรือเช็คที่กิจการนำฝากธนาคารในวันสิ้นเดือนนะคะ และกิจการได้เพิ่มยอดในบัญชีเรียบร้อยแล้ว แต่ธนาคารเนี่ยยังไม่ได้เพิ่มยอดในบัญชีของธนาคารนะคะ อาจจะเนื่องมาจากธนาคารเนี่ยอาจจะบันทึกบัญชีไม่ทันนะคะ หรือว่าอาจจะตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งธนาคารเนี่ยจะบันทึกการตรงบัญชีให้ในวันถัดไป 2 ค่ะ เช็คค้างจ่ายคือเช็คที่กิจการนะคะได้สั่งจ่ายให้กับเจ้าหนี้ แล้วก็ได้บันทึกรายการหักนะคะในสมุดบัญชีของกิจการเรียบร้อยแล้ว แต่เจ้าหนี้ยังไม่ได้นำเช็คไปขึ้นเงินกับธนาคารนะคะ ธนาคารจึงยังไม่ได้หักบัญชีเงินฝากของกิจการ 3 นะคะ เช็คคืนหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเช็คขาดความเชื่อถือค่ะ เช็คคืนก็คือเช็คที่กิจการนะคะได้รับชำระหนี้จากลูกหนี้ แล้วก็ได้นำฝากธนาคารระหว่างเดือนเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งกิจการและธนาคารเนี่ยก็ได้บันทึกเพิ่มยอดในบัญชีแล้วด้วยนะคะ ต่อมาเมื่อธนาคารเรียกเก็บเงินตามเช็คปรากฏว่าเรียกเก็บเงินไม่ได้นะคะ ธนาคารก็จะหักบัญชีเงินฝากของกิจการเพื่อเป็นการยกเลิกเช็คนำฝากนะคะ แต่กิจการเนี่ยยังไม่ทราบ จะทราบก็ต่อเมื่อได้รับเช็คคืนนะคะ หรือได้รับใบแจ้งยอดเงินฝากธนาคาร สาเหตุที่ 4 นะคะ ก็คือค่าธรรมเนียมธนาคาร ค่าธรรมเนียมธนาคารคือค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะ ที่ธนาคารคิดจากกิจการ ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมการโอนเงินนะคะ ค่าธรรมเนียมการเรียกเก็บเงิน ค่าธรรมเนียมจากบัตรเครดิตนะคะ เป็นต้น ซึ่งธนาคารเนี่ยเขาก็จะหักจากบัญชีเงินฝากของกิจการเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่ากิจการเนี่ยยังไม่ทราบนะคะ ดอกเบี้ยรับเงินฝากธนาคารนะคะ ดอกเบี้ยรับเงินฝากธนาคาร คือดอกเบี้ยที่ธนาคารคิดให้กับกิจการนะคะ อาจจะเนื่องมาจากกิจการเนี่ยมีบัญชีเงินฝากอยู่กับธนาคารนะคะ ธนาคารก็จะเพิ่มยอดบัญชีเงินฝากของกิจการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่กิจการเนี่ยยังไม่ทราบ กิจการจะทราบก็ต่อเมื่อได้รับใบแจ้งยอดเงินฝากธนาคารนะคะ ว่ามียอดรายการดอกเบี้ยที่เราได้รับเกิดขึ้น 6 ค่ะ กิจการมอบหมายให้ธนาคารเป็นผู้เก็บเงินตามตั๋วเงินพร้อมกับดอกเบี้ยแทนกิจการนะคะ เมื่อธนาคารเก็บเงินได้แล้วนะคะ จะบันทึกเพิ่มยอดบัญชีเงินฝากของกิจการทันทีค่ะ แต่กิจการเนี่ยยังไม่ทราบนะคะ 7 ค่ะ กิจการมอบหมายให้ธนาคารจ่ายเงินตามตั๋วพร้อมกับดอกเบี้ยแทนกิจการนะคะ เมื่อธนาคารจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ธนาคารจะบันทึกหักจากบัญชีเงินฝากของกิจการนะคะ แต่กิจการเนี่ยยังไม่ทราบ 8 ธนาคารนำเช็คของกิจการอื่นมาเพิ่ม หรือหักจากบัญชีของกิจการนะคะ อันนี้เนื่องมาจากว่าอาจจะมีชื่อกิจการที่คล้ายกันนะคะ ธนาคารก็นำเช็คของกิจการอื่นเนี่ยมาเพิ่มหรือหักในบัญชีของกิจการ ซึ่งกิจการเนี่ยจะยังไม่ทราบ 9 ธนาคารจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆแทนกิจการนะคะ โดยได้รับมอบหมายจากกิจการนะคะ เช่น จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟนะคะ ค่าโทรศัพท์ กรณีนี้เนี่ยธนาคารนะคะจะทำการหักบัญชีเงินฝากของกิจการเลยนะคะ ซึ่งกิจการเนี่ยยังไม่ทราบ จะทราบก็ต่อเมื่อได้รับใบแจ้งยอดเงินฝากธนาคาร 10 นะคะ ข้อผิดพลาดอื่นๆ ข้อผิดพลาดอื่นๆตัวนี้ก็คือข้อผิดพลาดที่เกิดจากการอาจจะเขียนชื่อบัญชีผิดนะคะ บันทึกตัวเลขผิดนะคะ ซึ่งเราต้องมาดูว่าใครเป็นคนผิด ธนาคารหรือว่ากิจการนะคะ ถ้าทางด้านของธนาคารเนี่ยบันทึกรายการหรือว่าเขียนตัวเลขผิดนะคะ เราก็จะแก้ไขฝั่งของธนาคาร แต่ถ้ากิจการเป็นคนบันทึกผิดนะคะ เราก็จะต้องแก้ไขฝั่งของกิจการ